เราฉีดตัวเนี้ยเราเคยไปนอนกับแฟนนอนกับแฟนฉีดแล้วมันก็ติดไปเจ็ดวันน่ะ
นอนกับแฟนอ่ะกับแฟน ฉีดกลิ่นนี้ปุ๊บพอไปหาคุณหมอเนี่ยหมอเขาก็ทักทักเลย
อืมก็ทักใช่ไหมเป็นกลิ่นที่พี่แจ็คสันหวังใช้ด้วยตัวนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการที่มีชื่อว่าว่างรีวิว
ว่างรีวิว
ผมฮาร์ดครับ
อีกูครับอีคิว
เติ้งไปสิวะครับผม
โอเคซึ่งวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะมารีวิวน้ำหอมกันน้ำหอมที่เรา
ใช้ทุกวันนี้
อ่ามีอะไรบ้าง
ไหนเราโดนใจตัวไหนเราชอบใช่
อ่
อ่า
ไหมเออก็อยากแบบแนะนำให้เพื่อนได้ดูว่าเราใช้อะไรกันเวลาว่าง
า
ใครอยากใครอยากดูนะ
เนาะ เพื่อนๆไงเพื่อนๆเพื่อนๆที่เราติดตามอย่าลืมกด
อ๋อ โอเค
subscribe ตอนนี้
ออกตัวไว้ก่อนเลยว่า
ว่าเรา
เออเราไม่ใช่ expert หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอมนะครับก็อาจจะให้ข้อมูลที่ถูกหรือผิดก็
ใช่ ตามความรู้สึกของเราที่ใช้
ตามความรู้สึกใช่ถ้าแบบว่าผิดยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างช่วยแก้มาด้วยนิดนึงแล้วก็ถ้ามีน้ำหอมตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าอยากแนะนำพวกเราอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อ่า
เอ
อ่าก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาแนะนำกันได้
อก็คอมเมนต์เข้ามา
เริ่มเลยไหมพวกเรา
เริ่มเริ่มไหมเออ เริ่มเลยดีกว่า
โอเคน้ำหอมที่เอามาเอามาวันนี้เป็นไหน
ของเราวันนี้น้ำหอมเราแบบเป็น top three เนาะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่
โอเค
number three ก่อน
อือฮึ
อ่าได้เลย number three
number three ของเรา แล้วก็คือเราชอบในส่วนของ Jo Malone นั่นเอง นี่นี่
อันนี้คือกลิ่นอะไร
นี่คือกลิ่น Woodside and Sea Salt นะครับเพื่อนๆ นี่เราชอบตัวนี้มาก ซึ่งจะบอกว่าเราก็ฉีดแบบว่า everyday look เราก็จะฉีดไปทำงาน
อ่าฮะ
อือหือ
ฉีดออกไปนู่นนี่นั่น
ก็คือได้ทุกโอกาส
ในทุกโอกาสเลย ใช่ กลิ่นจะมีความสะอาดสะอาดฉีดแล้วคือแบบ อืมสดชื่นเราจะฉีดไปแล้วความรู้สึกดี
อ่าขอดมหน่อย
ลองดมดูได้เลย เรารู้สึกดีมาก
ฉีด ฉีดได้เลยนะฉีดได้ใช่ไหมโอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฟืองของเพื่อนเนาะเอาพูดเลยพูดเลยพูดต่อเลย
โอเค ที่เราซื้อเราต้องบอกก่อนว่าที่เราซื้อไซส์เล็กเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบเปลี่ยนน้ำหอมเรื่อยๆไง
เออหอม หอมหอมเดี๋ยวลองดม
ซึ่งตอนนี้มันจะเป็นเหมือน
อืม
top three ในช่วงนี้ของเรา
อือฮึ
อ่า ถ้ามีโอกาสหน้าในครั้งข้างหน้าเราอาจจะแบบได้อัปเดตน้ำหอมกันต่ออะไรอย่างนี
หอมหอมหอม
้เออตัวนี้หอมมาก
อันนี้อันนี้คือเพิ่งซื้อมาเลยไหมอ่ะ
ใช่ใช้มาแล้วประมาณหนึ่งเดือน เพราะเรามีหลายขวดไง
อ่า
เราจะเลือกมาแค่ top three เท่านั้นของวันนี้
อ่ะจบที่คิวแล้วมาเริ่มที่ฮาร์ดบ้างดีกว่า
น้องหาดเลย
นี่เลยก็ไหนๆก็เพื่อนคิวเราเริ่มเริ่มต้นด้วย Jo Malone ไปแล้วอ่ะเราก็มีบ้านของ
Jo Malone
Jo Malone เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่า
นี่เลยก็คือตะแดง
กินอะไรอ่ะ
กินอะไร
เป็นกลิ่น Silver Birch and Lavender อ่ะออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยอันนี้เป็นไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผม
อ่า
กลิ่นนี้ไม่เคยลองดมเลยอ่ะ
จ้า มันจะเป็นกลิ่นของความลาเวนเดอร์ไงครับหอม
อืมฟลอ
นุ่มๆ floral floral เบา
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ใช้ใช้เองหรือเปล่าเนี่ยรู้ว่า
ๆเอ๊ะ
รู้
หรือว่า บี เอ มาแล้วหนึ่ง
อ่าลองดมลองดมดูก็ Silver Birch เนี่ยกลิ่นออกแนวไม้ๆนะครับแล้วก็มี
อืม
อืม
เอ่อแซมด้วยกลิ่นของลาเวนเดอร์
อืมฮึ
ซึ่งอันนี้ก็จะออกแนวสดชื่นสดชื่นหน่อยใช่ก็เหมาะเหมาะสำหรับแบบวันสบายๆหรือ everyday everyday look ก็ได้สำหรับกลิ่นนี้นะครับ
อ่า ลองลองพิสูจน์กัน
ใช่ซึ่ง
หอม
อันนี้เนี่ยข้อดีข้อดี
หอม
หอมทุกกลิ่น
ของบ้านบ้าน Jo Malone ก็คือสามารถ
mix กันได้
เขาเรียกอ่า combine กับกลิ่นอื่นๆได้แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนอายุ
combine ได้
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปหน่อยสำหรับแบบเด็ก
อยากให้ดูมีความภูมิฐานนิดนึง
อ่าใช่สำหรับแบบวัยทำงานขั้น senior ขึ้นไปหน่อยอะไรอย่าง
โอ้โห
จูเนียร์ก็ใช้ได้หรือเปล่า
นี้ ไม่เพราะอันนี้อะลองดมเนี่ยเขาเพราะอันนี้เขาจะมีความแบบ เอ่อ woody หน่อยๆปะเป็นไม้ไม้
อ่ะใช่ไม่มีความ wood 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 นิดนึง แต่ก็จะมีความหวานของ floral มาจำแซมให้มันแบบมีความมาตัดกัน
เพราะเราอืมอืมอืม ลาเวนเดอร์เนาะ
ใช่ซึ่งนี่เลยอันนี้คือตอนตอนที่ผมซื้อมานะก็ก็จะเป็นราคา ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้น่าจะขึ้นราคาแล้ว
ราคานี้แหละประมาณประมาณนี้เพราะว่าตัว
ซื้อมานานแล้ว
Jo Malone เองเขา
หอม
ร้อยอาจจะประมาณนี้ เราต้องบอกก่อนเลยว่าแต่เรานะเออ แต่เราก็คือที่จริงอ่ะเราอ่ะในหนาวเราเป็นคนชอบน้ำหอมในของฤดูหนาวไง
อืม
เพราะฉะนั้นกลิ่นมันก็จะเป็นความแบบไม้ไม
เย็นๆหรอกลิ่นจะเย็นๆหรอ
อุ่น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 ๆกลิ่นวอร์มวอร์มใช่ไหม
้อุ่นอุ่นอุ่นหอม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 ตัวนี้เลย Replica อ่าตัวนี้เป็นตัว
เฮ้ยนี่ก็มีฉันก็มี Replica
Jazz Club
อ่า
อ่า Jazz Club แล้วต้องบอกกันเลยว่าแบรนด์ Replica เป็นแบรนด์ที่แบบออกแบบน้ำหอมไม่เหมือนน้ำหอมยี่ห้ออื่น เป็นเป็นเป็นแบรนด์
เพราะ
เป็นแบรนด์น้ำหอม niche
อือหือ
แล้วที่สำคัญก็คือของ Replica เขาเป็นแบรนด์ที่ ออกแบบตาม experience เพราะฉะนั้นชื่อน้ำหอมจะบอกเลยเลยว่าเราควรไปที่ไหน
อ่าไหนขอดูขอดูกล่องอุ้ยแพ็กเกจเขาก็
อืม
แพ็กเกจ
ดูดีอยู่นะ
นี่คือใช้แล้วไง <laughs> ก็แกะมาแล้ว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า เราก็มาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือตัวไซส์ เล็กก็คือสามสิบมิลลิลิตร
ไซส์สามสิบใช่ไหมอ่ะไหนขอดูกล่องเลย
ใช่ไอ้นี่ตัวน้ำหอมตัวนี้ นะ
อ๋อ
ซึ่งตัว Jazz Club อ่ะจะมีความเป็นกลิ่น
บุกลิน
แบบ เหล้าเหล้าลำลำฉีดแบบตอนไปกลางคืนนี่คือแบบ
อ่า คือฉีดเราได้เลยป่ะ
เออ ต้องได้แล้วแหละ ฉีดเราได้เลย คือแบบจะมีความเป็นลำแล้วก็มีความหอมหอมของไม้มีแบบความอะไร
อือหือ
ลองลองดูไหมลองดมดูลองดมดู
อ่าอ่าอ่า
นิดนึงนิดนึง
มันจะมี
ฉีดเลยของเพื่อน
ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
อืม
มีความเป็นไม้ไม้
อืม
มีความเหล้าเหล้า smoke smoke ควันควัน
นี่ไม่ นี่ไม่ชอบเลยอ่ะ
แต่บอกเลยว่าเวลาเราไปกินเหล้าใช่ไหม ไม่ต้องกลัวเลยว่าที่เหล้าจะเลอะ
อือหือ
แล้วเราจะกลิ่นแบบ
เนี่ยอ่ะลองดมเนี่ย
เหล้าแต่นี่คือเอาอยู่แน่นอน แล้วเสร็จแล้วมัน
ใช่ไหมไม่ชอบใช่ไหมหรือว่าไง
มันจะหวาน ลองต้องรอสักพักหนึ่ง
เอออันนี้มันยังเป็น top note อยู่เนาะ
คล้าย
คล้ายๆคล้ายตัวไหน
ๆใครไหม
ขายตัวเมื่อกี้เหรอ
คล้ายตัวตัว top top ใช่ไหมใช่เพราะเราเป็นคนชอบน้ำหอมแบบแนวนี้ไงเพราะฉะนั้น
ไม่เออ ใช่ไหม อืม
อะไรที่เราฉีดแล้วมันต้องได้ไง เอ
อ๋ออันก็แสดงว่าตัว
อ
Jazz Club นี่คือชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว
ใช่บอกชื่อบอกอยู่แล้ว
อ่า
ว่าเหมาะกับการไป
ว่า เหมาะกับการไปร้านเหล้าร้าน hang
อ่าร้านดื่ม hang out โอเ
แหงเอา
out อะไรอย่างนั้น
ค
ใช่เพราะเขาจะออกแบบหลายตัว แล้วซึ่งที่จริงเราก็ชอบอีกตัวหนึ่งก็คือตัว By the Fireplace ตัวนั้นเป็นตัวแบบว่าคิดสภาพถึงวันที่เราแบบอยู่ในหน้าหนาวอยู่บนดอยอย่างเงี้ยใช่ไหมกำลังผิงไฟอุ่นๆใช่ไหมมันจะเริ่ม
อืม
เริ่มละเริ่มเริ่มละอืมอืมมันเริ่ม
ความหวานมันเริ่มมีความหวาน มันมีความน่าดึงดูดเข้าหา ซึ่งตัวนี้ดีจริงๆ แนะนำไปเลยไปตามกันได้
ครับผมอะไรนะขอขออีกรอบกลิ่นอะไร
กลิ่น Jazz Club
โอเค Jazz Club อ่ะไหนๆเพื่อนคิวก็เอา
เลพิก้าแล้วเออ
Replica มาแล้ว มันอ่านว่าอะไรนะ
เลพิก้า
Replica นี่เราก็มีเหมือนกันตัว
เออ
Replica ของเราแน่
กลิ่นอะไร
อันนี้เป็นกลิ่น Sailing Day
อันนี้คือแกะหรือยังอ่ะ
Sailing Day
ยังนี่ไงแก่แล้วแก่แล้วหมดแล้ว
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้วกลิ่น Sailing Day
แต่อันนี้ก็คือแบบซื้อมาสักพักแล้วแต่ไม่ค่อยได้ใช้
มัน
เพราะว่ากลัวน้องหมด
เอ้ย
น้องหมดก็เติมได้
แกะไม่ออก
ไปเติมได้ที่แบบ shop เนาะต้องบอกก่อนว่า Replica shop ของน้องเขาจะมีไม่กี่ที่อ่าน
ไปเลยอืม
สำหรับกลิ่นนี้นะครับคือนี่เขาจะเป็นสีตัวน้องเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆนะครับกลิ่นก็จะออกแนวแบบไปเที่ยวทะเลชายหาดตามชื่อกลิ่นของเขาเลย
สีฟ้า ใช่อย่างที่บอกว่า
อืม
เนี่ยอ่ะลองลองลองฉีดดูอ่ะลองฉีดฉีดเพิ่มคิวเลย
มันเป็น
อืม
เป็นไง
อืม
หอมไหม
มันมีความสะอาดแบบว่า
ใช่
โอ้ย
เอ้ยใช่ไหม
สงสัยจะมีคนโดนตก
หอม
ใช่ไหมต้องโดนแล้วล่ะ
ใส่เชิ้ตสีขาวเนาะเหมาะกับ
อืม
อืม
แบบ
แต่ว่า Replica มันออกแบบจาก Appearance จริงๆ เพราะฉะนั้นในแต่ละ กลิ่นของเขาก็เช่นมันจะไป
เออมันมันมี story ของมัน
จะไปไหนอย่างเช่นมันจะมีกลิ่นอ่า The Festival อย่างเงี้ยอาฉีดไปงานดนตรีอย่างเงี้ยได้แน่นอน
อืม อืม
เออ Library อย่างเงี้ย
เหมือนเขาก็ออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้ใช้งานไม่ต้องแบบเราไม่ต้องคิดละ
ก็ไปร้านกาแฟ ใช่ ไม่ต้องคิดแหละใช่
อ่ะจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่แบบอาจจะเล็งน้ำหอม ของยี่ห้อนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปดูตามชื่อชื่อกลิ่นข่องเขาได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปใช้กับสถานการณ์ไหนบ้าง
ใช
อืม
ก็แนะนำเลยอีกขวดหนึ่งครับผมกลิ่น เอ่อ
must have นะ must have เลย
Replica ครับกลิ่น Sailing Day
เป็นตาตา
ของเราก็คือก็ยังไม่ออกจากบ้านโจ
อ่ะยังมีบ้านโจอีกเห
อ่ะยังไม่
ยัง
รอ
ไม่ไม่หมด
มีเป็นตัวนี้เลย English Oak นะฮะทุกคน
ทุกบ้านต้องมีกลิ่นนี้
เป็น เอฟ ซีเหนียวแน่น
อันนี้คือแบบดี
อ่า
บอกไม่ถูกอ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะมันเป็นกลิ่นที่แบบเป็นไม้ไม้นิดนึงมี woody woody อ่ะ
ใช่มันเป็นกลิ่นโอ๊ก
เป็นกลิ่นไม้ที่แบบดูแพงดู
มันเป็นกลิ่นไม้โอ๊กของอังกฤษไง
ไหนๆขอดมหน่อย
อืม
มันก็จะมีความแบบ แบบว่า woody หอม
เนี่ย
อื
บอกไม่ถูกอ่ะก็
หอม
ม
คือกลิ่นดูแพงดูหรูอ่ะ
ใช่ที่จริงเราก็มีคนนี้เหมือนกันที่บ้าน แล้วก็ติดไว้เหมือนกันเพราะมันเป็นกลิ่น
หอม
base ที่แบบว่าเข้าได้กับน้ำหอมของ Jo Malone ได้แทบทุกตัวนะด้วยซ้
แต่นี้เหมือนจะเข้มเข้มข้นเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ำใช่เข้มข้น
เข้มเข้ม เออแล้วคือกลิ่นมันแบบกลิ่นมันกระจายแล้วมันก็อยู่นานอยู่นะอันเนี้ยกลิ่นแบบติด
ใช่ แล้วที่จริงอ่ะมันจะมีอีกตัวหนึงเป็น
แต่ดึง
English Oak and Hazelnut ที่เรามีซึ่งมัน
อ่ะ
combine กับตัวน้ำหอมหอมที่เรา
อันนั้นก็หอมนี่ใช่ไหม
หอมหอมอะไรก็หอม
ใช่ มัน combine ได้เลยแล้วก็คือหอมเลยเท่านั้น
ดี
ดีมากอ่ะ
แนะนำจริงๆอ่ะดูดิมีกันครบ
จออันนี้ก็คือนี่
ใช่ไหม
ทุกคน
เลยนี่
อืม
ตัวนี้เลย Davidoff Hot Water
น้ำร้อนนั่นเอง
น้ำร้อน
น้ำร้อน
เออแต่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันคืออะไรยังไง
เพราะตัวนี้เป็น เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Davidoff ที่แบบไม่มีขายในไทยแล้ว
หาไม่ได้จริงๆ
อืม
หาแบบหาพี่เคนดินหาก็ยังหาไม่ได้
อืมแต่ก็เหมือนแบบอยากเอามาอวดไงว่าแบบฉันมีนะ
ใช่ฉันมี
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้คือบอกแบะแล้วหมดแล้วนะครับ
แต่ที่จริงมันก็ในเว็บเขายังมีขายอยู่ในเว็บตัวหลักของเขาแต่แบบ
ใช่ไหม
ประเทศไทยก็ไม่สามารถซื้อได้ไง
อืมก็ต้องไปไปพีเอา
เออก็ต้องไปพีเอาหรืออะไรเอา ก็ไปดูกันเอาเองละ
ว่าจะกลิ่นเนี้ยออกแบบหวานๆเลยไหมใช่ไหม
ใช่เพราะจะไปกินเป็นคนคนล้นหวาน
นายขอดมหน่อย
หวานมาก บอกเลย
หวานร้อยใช่ไหมหวานร้อยเออ
หวานร้อย เออหวานร้อย ต้องบอกกับประวัติตัวนี้ก่อนว่าประวัติตัวเนี้ยก็คือแบบมีความแบบเราไปฉีดไง ฉีดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปแบบไปหาแฟ
ไป อ่าไปหาแฟน
น เอ อ
อ้าย
ไปหาแฟนแล้วก็แบบไปคุกที่นอนมาหนึ่งแมช <laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะ
อีคิวไม่โสดนะทุกคน
โสดโสดมากตอนนี้โต
ตอนนี้ตอนนี้
อ๋อ
โสดโสดโตโต
ตอนตอนนั้นไม่โสดใช่ไหมตอนนั้นไม่
ตอนนั้นไม่
อ๋อ
โสด
โสดใช่ ก็คือไปคุกที่นอนแฟนก็กลิ่นก็ติดไปเจ็ดวัน
อือหือ
จนแฟนถาม
โมหรือเปล่ากลิ่นนี้
ไม่โม
Davidoff Cool Water เอ้ย Hot
Hot
Hot water
Water ไง
water คู
ติดเจ็ดวัน
ติดเจ็ดวันจริง
ติดกลิ่นเลยดิแฟนอ่ะ
ติดเอ
อืม
ก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบหอมจริงๆ ซึ่งเขามีส่วนผสมแบบ ตัว top note เป็นตัว basil ก็จะมีความแบบเขียวๆนิดนึงแบบมันไม่ใช่มันก็ไม่เขียวหรอก
อืม
มันก็แบบ หวานหวานน้ำหอมอ่ะเพราะเป็น
อือหือ
sweet basil ไง อ่า เสร็จแล้วพอแบบมาตรงกลางปุ๊บเราก็จะมีความร้อนๆลุ่มๆเพราะมีความผสมของพริก
อ่ามันก็แบบมีความเซ็กซี่อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่มี
ไหน
มันมีส่วนผสมของพริกไง
มันแบบ
มันก็จะมีความแบบร้อนๆลุ่มๆนิดนึง
อ่าอ่า
คันเนื้อคันตัวแบบเบาๆอะไรอย่างนี้ เออ แต่ก็
แต่มันก็ตึ๊บตึ๊บอยู่นะกลิ่นนี้ใช่ไหม
ใช่
คือยังไงฉีดแล้วแบบแสบเลยว่าเอาพริกอ่ะใส่ใส่พริก
มันจะแบบ
เออ
เข้าไป
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมไม่ขนาดนั้นสิ
ไม่ มันไม่แสบหรอกเพราะว่าเราอะแสบกว่า
เออ
เออ
ไปได้ไปได้
ไปได้ไปเรื่อยเลย แต่ละสุดท้ายอะก็จะมีกลิ่นของกำยานของไทยเลยนะ
อ๋อ
เพราะเป็น
อืม
สยามกำยานไง มันก็จะหวาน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 
อืมอืมกลิ่นนี้หวานจริง
กลิ่นเนี้ยแบบ บอกเลยว่าฉีดเข้าผับเข้าอะไรก็ได้ ก็จะแบบ ไม่ค่อยได้แบบเขาเรียกไงมันจะเอาอยู่
อืมก็
กับกลิ่นเหล้า
ได้
คือแบบ
รอบๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปคนเดียวก็ไม่ได้กลับคนเดียวอ่ะ
ใช่
แต่ถ้าไปทำงานน่าจะถือว่าแรงแรงไปอยู่นะถ้ากลิ่นนี้
ก็อาจจะแรงไปอยู่ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการทำแบบฉีดไปทำงาน
อืม ไม่งั้นก็อาจจะแบบฉีดแค่สเปรย์เดียว ได้ไหม
แต่ฉันไม่ค่อยเอาไปฉีดไปทำงานอะส่วนส่วนใหญ่เอาไว้
อ่าส่วนใหญ่เอาไปแบบอ่าหา
อ๋อ โอเคครับ
หาแฟน
พาชีเท่านั้น
พาชี hang
ก็ก็
ไป
out
ก็ดูจากปริมาณก็น่าจะหาบ่อยอยู่อ่ะ
หมดแล้ว
หมดขวดเลย
หมดแล้วอ่ะ
คือว่า
โอเค
แต่ต้องบอกก่อนว่ามันตอนนี้มันไม่มีขายแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่ะมันยังมีตัวทดแทนกันได้อยู่
อืม
เออเออคือตัวไหน
เออ คือ Davidoff Run Wild นั่นเอง ซึ่งของตัว
นั่นแอน
Hot Water อาจจะมีความหวานหวานจ๋าใช่ไหม
อือหือ
แต่ตัวของ Davidoff Run Wild จะมีความหวานแต่นุ่ม
มันมีแบบ for him for her ด้วยนี่ใช่ไหมรันวาย
ใช่ Run Wild ที่จริงตัว Hot Water ก็มี for him for her ของตระกูล Davidoff เขาจะออกตัว for him for her มาอยู่แล้ว ซึ่งในความรู้สึกเราคือถ้าเป็น for her อะมันจะหวานกว่า
อืม
อื ม for him จะแน่นกว่าใช่ไหมโอ
for him มันดู แน่นกว่า
กว่า
เค
เออ มันก็แล้วแต่คนจะชอบก็ลองไปเลือกหากันดู
อืม
แต่แนะนำจริงๆ Run Wild ก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วได้ข่าวมาว่าเหมือนผู้ผลิตเขา
เออไม่ไม่นำเข้าแล้วใช่ไหม
จะไม่ จะไม่นำเข้ามาใช่
เหมือนหาหายากเหมือนกัน
เสียดายเสียดาย
เพราะว่าตอนล่าสุดขวดที่ไปหากับเพื่อนก็พลิกแผ่นดินหาอยู่
เหมือนส่วนใหญ่เขาจะเอาแต่แบบไอตัว cool water เข้ามาเนาะ
ใช่เพราะว่า Cool Water เป็นที่นิยมของเมืองไทยซึ่งแต่เราในความรู้สึกเราคือแบบ
อืมอากาศบ้านเรา
ไม่หรอกเราว่า มันเป็นเหมือนกลิ่นทั่วๆไป ซึ่งจะบอกว่าตัว Cool Water อ่ะ มันเหมือนต้นกำเนิดของพวกอะไรอ่ะ พวก Dior Sauvage นั่นคือต้นกำเนิดเลยนะเออที่เขามาทำเนี่ย
อือหือ
จริงๆมันใช้ง่ายมากเลยนะตัวนั้นนะตัวตัว
ใช่
Cool Water
ซึ่งตัว Cool Water จะบอกเลยว่าแบบ นักเรียนนักศึกษาสามารถใช้กันได้นะ
มันเป็นน้ำ เป็นน้ำหอมสามัญ
อืมอืม
อ่าสามารถจำบ้าน
ที่ที่ทุกคนอาจจะต้องเคยมีหรือเคยซื้อ
ใช่แต่
ใช่
Hot Water นี่คือ
เท่านั้น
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 ต้องโอเคสำหรับตัวต่อไปอะไรเอ่ย
อ่าสำหรับต่อไปนะครับสำหรับฮาร์ดเนี่ยก็คือนี่เลยเป็นบ้านของ Byredo นะครับนี่ก็จะเป็นกลิ่น
ร้อง
Blanche อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน
อ่า
best seller ของของค่ายนี้เลยเออของแบรนด์นี้เลยนะครับ
ของแบรนด์เลยใช่ไหม อืม
กลิ่นของตุกลิ่นของน้องเนี่ย เนี่ยอ่าลองเนี่ยลองฉีดเลยเพราะวันนี้ก็ฉีดมานะ ต้องห่างนิดนึง
สเปรย์แบบสุดเวอร์
อืมเพราะอ่ะลองดมดูเพราะเออกลิ่นนี้เนี่ยเขาจะออกแนวแบบแป้งแป้งสบู่สบู่
เท่านั้น
ใช่
อ่อนๆหน่อย นะครับแล้วก็ กลิ่นก็ค่อนข้างติดทนเลยแปด
ดี
แปดชั่วโมงประมาณแปดชั่วโมงได้อือหือสเปรย์ก็
อืม
สเปรย์ก็ค่อนข้างดีแต่แนะนำนิดนึงเวลาฉีดเนี่ยก็เอาให้ออกห่างตัวหน่อยอ่าเพราะว่ามันจะค่อนข้างอ่า
อ่า
ฟุ้งกระจายเยอะ
ฟุ้งกลิ่นกลิ่นกลิ่นช่วงแรกของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง
อืม
Top Note
หนักนิดนึง
หนักนิด
หนัก
เข้ม
นึงเข้ม
อืม
ก็เหมาะกับ
ถ้าฉีดเยอะอาจจะฉุนฉุนไป
อ่าใช่ได้กลิ่นครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะเหมือนเพิ่งซักผ้าเสร็จหมาดๆอ่า
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เนาะก็จะสะอาดสะอาดเหมือนเดิมสำหรับตัวตัวฮาร์ทที่ที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วก็แนะนำราคาของน้องก็ค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าเป็นน้ำหอม
กลิ่นแบบ อืม น้ำหอมประมาณ
niche นะครับประมาณแปด แปดพันกว่าบาท
ของเราอ่ะ จะบอกว่าไอตัวเนี้ยที่จะพูดอ่ะตัวคือตัวนี้เลยครับทุกคน วาย เอส แอล
เอา
Y เออ The Perfume ใช่ปะ
ใช
เออ่ จริงมันเป็นน้ำหอมที่แบบเป็นกลิ่นมหาชนอ่ะ ใครๆก็ต้องแบบ
อืม
เออเห็นเห็นแบบ
ใครๆก็ต้องมีใครๆก็ต้องแบบอืม
เห็นรีวิวเยอะ
ซึ่งฉันไม่มี <laughs> ซึ่งฉัน
มันก็จะเป็น
ใช่ฮาร์
ไม่มีเนื้อ
กลิ่นแบบ
ก็ไม่มีไม่ไม่ค่อยชอบ
กลิ่นสดชื่นกลิ่นหวาน
เออ มาลองดมเลย
ๆอืม
เออหวานหวานแบบหวาน
กลิ่นแบบกลิ่นหวาน
หวานจริงอ่ะคิวฉีดอีกข้าง
อันนี้แบบ
อันนี้เคยเคย อันนี้เคยแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่คือตอนนี้เต็มแขนหมดแล้ว
คือ
ฉีดได้ไหมฉีดได้ไหม
ได้ได้
จะได้
ใช่ไหม
ฉีดได้คือแบบ ฉีดออกไปก็ต้องมีคนทักอะอันเนี้ย
จริง
เออเออหอมหอม
มันจะมีความหวานในตอนต้นๆอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ก็เนี่ยทุกคน Y เออ The Perfume
อ่ะแล้วอันนี้คือ ฉีดต้องฉีดไปไหนบ้าง
ตัวนี้เหรอจริงๆก็ได้ทุกสถานการณ์นะสำหรับเราคือเราก็แบบคือจริงๆเราเป็นคนที่ซื้อน้ำหอมอะไม่ไม่ได้แบบว่าน้ำหอมอันนี้ต้องใช้กับตอนนี้คือเราเช้านี้แบบตื่นขึ้นมาจับอันไหนเราฉีดอันนั้นเลย
อ่า อ๋ออยากคือ
อื
เออ
แบบ
ม
อยากอยาก ฉีดตัวไหนก็ฉีดเลยแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งสำหรับตัวเนี้ยเราว่ามันมันก็ใช้ได้ทุก
วาย เอส แอล
ทุกเออทุกสถานการณ์
แพงไหมแพงเออราคาน้องแพงไหม
ราคาไม่แน่ใจอ่ะน่าจะประมาณสามสี่พันป่ะตัวเนี้ย
ประมาณนั้น
ใช่ทุกคน
ก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ถูกต้องนะครับแต่แบบพูดถึงน้ำหอมพูดถึงน้ำหอมกลิ่นแรกอ่ะของเราเป็นแบบไอตัว ซี เค วัน หรือเปล่าที่มันเป็นขวดแบบ
อืม
ขุ่นๆใสๆ
อ่าที่เคยเราเคยซื้อกันที่ฮ่องกงใช่ไหม
ขวดขวดขุ่นๆเอออันนั้นนะคือน้ำหอมกลิ่นแรกเลยที่แบบที่ใช้
สำหรับน้ำหอมกลิ่นแรกเหรอ
เออน้ำหอมกลิ่นแรกอ่ะ
อืม
โอ้ยนึกไม่ออกเลยเอ่อน่าจะเป็นไอ้นี่เดวิดเบคแฮม
อ่า
กลิ่นไหนขึ้นขึ้นรูปให้ดูให้เพื่อนๆดูปุ๊บแต่จะเป็นกลิ่นอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นี่รู้สึกว่าเหมือนตอนนั้นเนี่ยซื้อเพราะว่าไปที่ช็อปกับคุณแม่
อืม
แล้วเหมือนก็หยิบหยิบหยิบมาลองแต่กลิ่นเนี่ยอาจจะค่อนข้างไม่เหมาะกับสมัยนั้นคือช่วงมหาลัย
อ
อืม
ก็เลยแบืบกลิ่นกลิ่นตัวนี้เนี่
ม
ก็เหมือนกันเหมือนกัน
ยเขาจะค่อนข้างค่อนข้างหนักแล้วก็ดูโตกว่า
โตไปใช่ไหม
ก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้ให้ให้คนอื่นไปละป่านนี้หายไปไหนไม่รู้
อืม ก็แต่แต่ก็เหมือนกันนะเพราะว่านี่นี่ก็แบบเป็นคนที่เริ่มใช้น้ำหอมตอนขึ้นมหาลัยอ่ะเออเหมือนเราเป็นช่วงที่เก็บตังค์ซื้อเอง
อืม อ่าเริ่มแบบดูแลตัว
เริ่ม
ใช่เริ่มดูแล
เองเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวเอง เหมือนกันน้ำหอมกลิ่นแรกเราก็แบบก็ได้เป็น ซี เค ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นแต่ตอนนั้นอยู่เราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เรียนกับเพื่อนไงเราเรียนอยู่
อืม มันก็
เราอยู่มหาลัยใช่ไหม
ใครๆก็ใช้ ซี เค ไงตอนนั้นอ่ะ
ใช่ตอนนั้นมันต้องใช้
ใช่
อืม
มัดแฮปหรือเปล่าทุกคนต้องแบบต้องมีมัดแฮป
จริง
อ่ะต่อไป
สำหรับตัวต่อไปของฮาร์ดเลยใช่ไหม
สำหรับของฮาก็คือเป็นล่าสุดละกันน้ำหอมล่าสุดแล้วก็ยกให้เป็นลูกรักอันดับหนึ่ง
ลูกรักคนใหม่
หนึ่งเอ
อ่าลูกรักคนใหม่เลยของช่วงนี้เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยเหมาะกับช่วงอากาศบ้านเราในตอนนี้มากช่วงหน้าร้อนนะจะ
อ
ร้อนนี่คือร้อนจริงนะ
เป็น ร้อนจริงจะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยนี่เลยตะแดน Issey Miyake นะครับพัวพัวพัวโฮมพัวโฮม
พวกทอม
พัวคอม
something อ่า something like that นี่ตัวน้องเนี่ยก็มีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ใหญ่มาก
เนี่ยกลิ่นนี่เขาก็เปิดดึงขึ้นนะครับหอมมากกลิ่น
ตัวนี้ราคาแพงไหม
อืม
อืม
ถ้า
โอ้ยหอม
เข้าปาก <laughs> เออนี่นี่ซื้อใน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 ห้างก็จะจะอยู่ประมาณหลักพันเหมือนกัน
อืม
สองสามพันแต่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อข้างนอกกันก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท
อืม อืมก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงมากเนาะ
ใช่แล้วก็ของฮิวเนี่ยก็ก็มีค่อนข้างเยอะของก๊อปก็มีเยอะสำหรับตัวนี้ซึ่งกลิ่นของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมีส่วนประกอบหลักก็คือเป็นพวกส้มส้มยูสุกลิ่น
เออต้องระวังนะอันเนี้ย
อ่า
มะนาวมะกรูดนะครับ
อืมอืมอืม
มีความเป็น citrus ไง
ผม
จริง
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลองฉีดมาฟุตแรกก็คือแบบ
สดชื่นมากคือ fresh มาก
ตีหน้าเลยใช่
ใช่แล้วก็เป็น
เหมาะกับหน้าร้อนเลยนะบอกเลยตัวเนี้ย
ใช่แล้วก็เป็นหอมของไม้พวกสมุนไพรต่างๆตัวนี้เลยก็ใช้ง่ายอ่ะจริงๆคือสามารถใช้เอ่อฉีดไปทำงานก็ได้ไปเรียนหรือว่าไปยิมก็ได้ซึ่ง
อืม วันสบายๆเนาะ
อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยผมฉีดตอนไปออกกำลังกายนะครับที่ฟิตเนสเอ่อตอนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆก็เนี่ยฉีด
อืม
อืม
ตัวนี้ตอนใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว
ก็คือคนหันมามองทางยิมเลย
เพราะว่าฉีดเยอะไป <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เออเออแล้วก็แล้วก็อีกอย่างก็คือเนี่ยสำหรับประสบการณ์สำหรับตัวนี้คือคือปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ไปเอ่อทำหน้าบ้างทรีทเมนต์หน้าบ้างตามคลินิกเนี่ยก็นี่แหละฉีดกลิ่นนี้ปุ๊บพอไปหาคุณหมอเนี่ยเออคุณหมอเขาก็ทักทักเลยว่าเออเนี่ยขอโทษนะครับคุณฮาร์ทเออนี่ใช้เออฉีดฉีดน้ำหอมอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็แบบอมยิ้มกลุ่มกลิ่มในใจว่าเออเนี่ยได้ละ
อือฮึ อืมก็ทักใช่ไหม ใช้น้ำหอมกลิ่นไหน อืม
ได้แหละคือ
อืม
ได้ละคือ
ได้ contact
เออ
เอ
หมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าประสบความสำเร็จแล้วในการ
อ เออ
อ่าฉีด
ในการเสีย
มีคน
น้ำหอม
เงินเนาะคือแบบ
ทัก
ใช่ในการซื้อน้องมาแล้วก็เออมีคนทัก
ว่ามีคน เออมีคนทัก
มีคนเอ่อมาถามใช่ว่าแบบเออน้ำหอมคุณฮัทฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรมาเออเราก็เลยบอกเขาไปว่าเออกลิ่นนี้กลิ่นนี้ครับผมอืมถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะสนใจเออหรือว่ากำลังมองหาน้ำหอมที่เอ่ออากาศร้อนๆบ้านเราในช่วงนี้เนี่ยก็แนะนำเลยตัวนี้นะครับผม
เราก็ happy อะเนาะอืม อยากให้ทุกคนไปตามอะเนาะอืม
Issey Miyake ครับ
นี่
อืม
ใช่พอพูดถึงหน้าร้อนอะเราก็มีเหมือนกันนะนี่เลยตัวนี้ Jo Malone
เอาเดี๋ยวอันนี้อันนี้ เดี๋ยวอันนี้กินสุดท้าย
ไม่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 
มันตัด
อะอะไรคืออะไรเติ้ง
ตัวนี้เลย Jo Malone London นะกลิ่นอะไรอะ
โซมาโลน
Rum Basil
ลามเบ
ใช่ลามเบ
and Mandarin ตัว
ซิล
ซิล
นี้เลยทุกคนตัวดึงตัวนี้ก็คือแบบเหมาะกับ
มาลิน
summer เหมือนกัน
อ่าแต่อันนี้ขวดเล็กใช่ปะ
ใช่อันนี้ขวดเล็ก
ใช่ขวดสามสิบมิลลิลิตร
สองพันแปดทุกคนคือแบบ
เออเอออันนี้ก็หอม ลองดมดู
สดชื่นกลิ่นส้มสดชื่นแต่ว่าบางคนถ้าแบบไม่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบนะ
เพราะว่ามันกลิ่น citrus ไง เพราะฉะนั้นแบบ
เออ
citrus ก็มีความแบบแบบเปรี้ยวๆมีความแบบ
คือแต่เราอะชอบมากแบบ
fresh อะไรอย่างนี้ไงอืม
เหมาะกับการไปทะเลอะอารมณ์แบบยังไงอะ
ใช่ citrus จะเหมาะกับในฤดูร้อนใน summer
อืม
พอเราฉีดไปปุ๊บแบบมันก็จะแบบเฮ้ยฉันตัวรู้สึกสะอาด
อ่า
ใช่ใช่
รู้สึกมั่นใจออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้
แต่แต่กลิ่นนี้กลิ่นนี้ก็เห็นคนรีวิวเยอะเหมือนกันนะลามลามลามเบซิลตัวนี้
มาก มากก็ขนาดมีพี่คนหนึ่งที่เป็น YouTube ยูทูบเบอร์ท่าน
อ่าโอ๊ย
เออท่านหนึ่ง
หนึ่ง
พูดได้ไหมอักษรย่อไหม
เออ
เขาบอกว่าเนี่ยไอตัวเนี้ยกลิ่นเนี่ยคือเป็นกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นที่อร่อยอ่ะคือฉีด
อุ๊ย
ฉีดคู่กับอะไรก็ก็อร่อยอ่ะ
มันกินได้ใช่ไหมแก
อ๋อ
เออ
คือคือไม่จำเป็นต้องฉีด combine กับ
อร่อย อ่า
Jo Malone ด้วยกันก็ได้ใช่ไหมกลิ่นนี้หรือว่า
ใช่เออไม่ไม่จริงๆจริง
ยี่ห้ออื่นก็ได้
จริง
มันก็ต้องคู่กับ Jo Malone แหละเออ
อ่า
อ่าแต่ที่จริงฉันก็เคย
เพราะว่า Jo Malone เขาเป็นแบรนด์ที่แบบเขาออกแบบมาให้มันสามารถ
combine ใช่
combine กันได้อยู่แล้ว
แต่เอาจริงๆนะฉันก็แอบอยู่นะไปลอง combine กับยี่ห้ออื่น
เออ
อืม
มันก็แอบได้อยู
เป็นไง
รอดไหมได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้อยู่ใช่ไหม
ก็ได้อยู่แต่แบบมันอาจจะไม่ได้เขาเรียกยังไงอะ recommend ตามที่เขาบอกไงอาจจะมีความแม่งแม่งมีอะไรแต่มันก็ได้นะ
อืมอืม โอเคก็เป็นไปได้ก็แล้วแต่
แล้วแต่รสนิยมแต่ละคน
อ่าใช่
อืม
เลยอะต้องต้องดูตรง
ใช่
เออก็จริงนะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกลิ่นมันก็แบบแล้วแต่คนชอบอ่ะ
นั้น
อ่าบางทีมันเข้ากับผิวเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คนชอบ ใช่ เพราะเพราะว่าสามคนเนี้ยกลิ่นยังไม่เหมือนกันเลยที่ชอบใช่ไหมอย่างเราชอบแบบ
อ่าจริงจริง
winter อย่างเงี้ยฮาอย่างเติ้งก็จะชอบอีกคนละแบบไปก็อาจจะเป็น
อ่า
อืม
citrus ใช่ไหมอย่างเติ้งอาจ
ใช่
อ่า
จะเป็น
ใช่
ใช่ใช่
citrus ไปหน่อยของฮาร์ดก็จะแบบ
นี่ก็ follow
floral สว่างอะไรอย่างเงี้ยไหมทุกคนก็จะไม่เหมือนกันเลยเนี่ยในแต่ละคน
สตาร์ทใช่
ถูกต้องนะครับ
<laughs> เพื่อนๆก็ลอง ดูแล้วกันว่าจะ
เออ
ชอบแบบไหนก็ไปตำกันเอา เออ
แล้วก็สำหรับน้ำหอมตัวสุดท้ายของเรา
เอ
โอเคคือ
อยังไง
ก็คือตัวนี้เลย Armani นะทุกคน
แสด
แด
ง
Privé de อู่หลงตัวนี้เลยก็คือแบบ
นี่ขอดูกล่อง
กลิ่นก็คือดีแบบดีมาก
กล่องสวยมากดูกล่อง
อืม
เออกล่องกล่องก็คือหรูหราแกะออกมาแกะมา
อืม
ตัวนี้นะทุกคนแบบว่ากลิ่นมันจะเป็นแบบชาแบบชาธรรมชาติชาเขียวธรรมชาติเลย
จุ้ยเหมือนเพชรเลยอ่ะเหมือนเหมือนแบบกล่องเพชรกล่องจิวเวลรี่เนาะ
เออกล่องก็คือแบบ เฮ้ยมันก็ต้องนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนมันเป็นแบบ มันเป็นรุ่นที่ พูดว่าเป็นรุ่นเออคอลเลคชัน
คอลเลกชันพิเศษเหรอใช่ไหม
ได้ไหมมันเป็น
เป็นลายเป็น line up อ่าเป็น
ลายแพรของเขาอ่ะเออ
อ่า
line up
ไลอ้ำ
exclusive อะไรอย่างงี้ป่ะ
แบบกลิ่นก็คือดีแล้วก็เป็นกลิ่นที่พี่แจ็คสันหวังใช้ด้วยตัวนี้
อื
กลิ่นหอมมากทุกคนลองดม
มทำไมขอขอ
คือใช้ง่ายใช้ไปใช้ไปทำงานใช้แบบไปคาเฟ่คือได้ทุกโอกาส
อืมอืม
อืม มีความกลิ่นชาเนาะสะอาดสะอาด
ใช้ทุกโอกาส ใช่ แล้วก็แบบเป็นสมุนไพรจีนอะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งเราอ่ะก็ ก็ไม่รู้หรอกมันคือเขาใส่อะไรมาก็คือแบบว่าชอบ
แต่กลิ่นเขาแบบซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะใช่ไหม
จริง แอบแบบ ไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่ามันอ่านคือกลิ่นกลิ่นไอชาคือ ขึ้นมาเลยอันดับแรกอ่ะกลิ่นแรกก็คือกลิ่นชาเลยแล้วก็แบบจะมี
อืมใช่
สมุนไพร
แบบเออสมุนไพรแล้วก็จะมีไม้นิดๆอ่ะเรารู้สึก
มีเออ
มีความ
ว่ามัน
ใช่
อูดๆหน่อย
มัน
เป็นไม้โอ๊กนี่ว่านะน่าจะเป็นไม้โอ๊ก
แบบ โอ้ยชอบ
เออหอม
ชอบ
ใช่ มีความหอมหอม
เออแต่ก็น่าจะแพงอยู่ใช่ไหมลายลายตัว exclusive ขนาดนี้
เออแพงอันนี้ก็แบบประมาณแปดพันกว่าบาทอะจำราคา
จุก
อืม
สุทธิไม่ได้
จุกจุกอยู่ตัวนี้
ใช่อยากให้ทุกคนแบบแนะนำเลยตัวนี้ถ้าแบบให้ไปลองก่อนแล้วกันเพราะว่ามันแพงเนาะแบบบางทีซื้อเลยอาจจะแบบไม่ชอบไง
ไม่ชอบใช
อ่า
แนะนำว่าให้ไป่ลองที่เคาน์เตอร์ดีกว่าทุกคนตัวนี้
เออแต่แต่ว่าตัวลายพีเวของเขาก็มีหลายกลิ่นอยู่ใช่ไหมตัวนี้
ใช่มีหลายกลิ่นเลย ไอตัวแบบ Santal อะไรก็อันนึงก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าเออความแบบแปดพันกว่าบาทเนาะก็เลยเอามาแค่ขวดเดียวก่อน
จริง
ไม่ไหวจริงๆทุกคนราคาคือแบบ ไม่ไม่แนะนำให้สั่งออนไลน์นะน้ำหอมเอาจริงๆอยากให้ไปลองก่อนเอาแบบถ้าเกิดไปลองแล้วแบบช่อบแล้วถึงจะมาสั่งออนไลน์
จุกจิก ใช
อ่าจริง
อืม
นี่ก็เคยเคยไปลองแล้วก็ลองฉีดที่ตัวบอกบอกพนักงานได้เลยว่าเออเนี่ยขอลองฉีดหน่อยแล้วก็อาจจะเดินเดินเล่นในห้างรอสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยลองดูว่ามันติดผิวเราไหม
เดินเล่นเนาะเออใช่ จริง
ใช
อ่ามันพอพอ่ฉีดกับผิวเราแล้วบางทีกลิ่นมันอาจจะ
กลิ่นมันจะเปลี่ยนไป
อ่าใช่อาจจะไม่
อืม
ต้อง
เหมือนตามรีวิวที่เขาบอกกัน
อ่าใช
ถูก่หรือไม่จริงๆอ่ะอาจจะแบบฉีดแล้วก็กลับบ้านไปเลยอ่ะแล้วพอกลับบ้านถ้าเกิดแบบมันยังเป็นกลิ่นที่แบบเราชอบอยู่อาจจะแสดงว่าเราอ่ะอยากได้จริงๆแหละอันเนี้ยก็อาจ
อ่า
อ่า
ใช่
จะกลับไปตามหรือไม่ก็ออนไลน์เลย
จริงเพราะสมัยนี้เนาะแบบออนไลน์ก็ไว
อืม จริง
กดคลิกเดียวได้แน่นอน
หนึ่งสองวันก็ได้ละ
เออ แต่ถ้าใจถ้าอดใจไม่ไหวก็ไปช็อปเลยจ้า
อืม
ก็จบไปแล้วครับการรีวิว
น้ำหอมของเราสามคน
ของของเรา my favorite เนาะตอนนี้เลย
อืม
ใช่ก็ถ้าเกิดคลิปหน้าเนี่ยจะเป็น เอ่อว่างรีวิวพวกเราสามคนเนี่ยจะไปรีวิวอะไรหรือว่าไปรีวิวที่ไหนเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ที่ช่อง Super Heart ด้วย
โอเค
เออ
ยังไงเอาฝากไหมฝากฝาก
ขายของสู้
เอาฝากฝากก่อน
ฝาก เอาฝาก
ได้ก็สำหรับเรานะทุกคนเราก็มีแบบเราก็เปิดเพจใน
เลยอ่ะ
Facebook อยู่ชื่อว่าไปสิวะให้ทุกคนไปติดตามได้นะครับผม
อ่า
โอเค
ใช่สำหรับของเราก็คือเพจอีกูเนาะแล้วก็
อือฮึ
โอเค
channel อีกูเร็วๆนี้จะตามมา
ตึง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 อ่ะขึ้น
ใช่ทุกคนเรา
เออ
ให้
ก็จะแบบเราก็จะมีแคมเปญทำด้วยกัน
อ่า มีคอนเทนต์อะไร
ใช่ ก็ติดตามไปกดไลค์กันก่อนเนาะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
โอเค
โอเคยังไงวันนี้ก็ลาแล้วครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย